สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ วันนี้ได้เนื้อดิบมาอีกตามเคยนะคะ จุเนื้อดิบนะคะ เครื่องในดิบๆนะคะ เนื้อดิบๆสดๆร้อนๆนะคะ สายโหดสายดิบสายจวดนะคะ มานะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ มีตับนะคะ มีตับดิบนะคะ มีตับนะคะ แล้วก็เนื้อหนึ่งก้อนแล้วก็เนี่ย 30 กีบนะคะ 30 กีบนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ พี่น้องคะ มากินด้วยกันนะคะ นะคะ ยั่วๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ สดมากนะคะ วันนี้นะคะ เนื้อก็งามมากนะคะ เนื้อเป็นก้อนงามมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตับก็สวยงามมากเลยนะคะ ตับสีสวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ ขมๆ อ่อมหล่อมอ่อมหล่อมเหมือนเดิมนะคะ ผักก็มีผักกาดขาว แล้วก็หอมบัว หอมข้าวเลื่อย บัวละพา สะระแหน่นะคะ มะระขี้นก ถั่วฝักยาว แล้วก็แตงกวาเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน แตงกวาเหมือนเดิมนะคะ มาค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ มากินด้วยกันนะคะ โอ้ย เห็นมาน้ำลายไหลนะคะ เครื่องในนะคะ เนื้อสดๆนะคะ 30 กีบยั่วๆนะคะ น้ำลายแตกแล้วนะคะ ทุกคนมากินด้วยกันค่ะ น้ำลายแตกแล้ว โอ้ ขอกลืนน้ำลายก่อนนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้โห ยั่วๆนะคะ มาค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมากินด้วยกันเลยนะคะ มาค่ะ จัดสายโหดสายจวดนะคะ เอาเลยค่ะ มาด้วยกันเลยค่ะ ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีชาแนลนะคะ วันนี้ตีก็จะพาทุกคนมากินเนี่ยค่ะ จุเนื้อสดๆนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อสดๆเลยนะคะ เป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นก้อนเลยนะคะ แล้วก็ขอแก้คาวก่อนนะคะ นะคะ เป็นผักวันนี้ก็มีแตงกวานะคะ มะระขี้นก แล้วก็ถั่วฝักยาว หอมสะระแหน่ หอมบัวละพา หอมบัวนะคะ เอาหอมบัวกับหอมแคเลื่อย แล้วก็สีป้อมนะคะ ทุกคนนะคะ วางไว้ตรงนี้เลยนะคะ จะได้กินง่ายๆนะคะ <laughs> นะคะ เริ่มลงมือกันนะคะ แล้วก็เป็นข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ นี่ค่ะ ออกอายตรวจๆเลยนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ก็กราบขอโทษขออภัยท่านที่ไม่กินดิบนะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็มาสายดิบสายโหดสายจวดนะคะ นะคะ เนื้อนะคะ เนื้อเป็นก้อนเลยนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นลูกเต๋ากินกันเลยนะคะ มาค่ะ ไม่พูดเยอะไม่พูดยาวนะคะ จวดๆกันไปเลยนะคะ กินเสร็จแล้วจะได้ไปอาบน้ำขึ้นนอนนะคะ <laughs> ดึกแล้วนะคะ ใส่จวดเลยนะคะ เนื้อเป็นก้อนๆนะคะ เนื้องามมากเลยนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ ที่เก่าแต่เวลาใหม่นะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ ได้กินง่ายๆ โอ้ เนื้อคงจะหวานมากเลยค่ะ เนื้อแน่นมากเลยนะคะ หั่นเป็นลูกเต๋า โอ้ย พูดมา สุดยอด สุดยอดเลยนะคะ ค่ะ ลูกเต๋าลูกใหญ่หรือเปล่า ผู้ตาย <laughs> มีใครอยากกินนำหรือเปล่าเนาะ นี่เนาะ นี่ค่ะ มีใครอยากกินนำไหมคะเนี่ย ถ้าใครอยากกินก็มานะคะ นี่ค่ะ ถ้าจะเอาคำใหญ่ก็กลัวติดฟันนะคะ หรือว่าติดแข้วนะคะ <laughs> เนี่ย อื้อหือ ตรงนี้เลย เนื้อสุดยอดเลยนะคะ หวานมากเลยค่ะ เนื้อ อันนี้เป็น 30 กีบ กินเนื้อก่อนนะคะ ของคุณลูกเต๋าแบบนี้ สุดยอดเลยค่ะ มะระขี้นก ของกินที่หาได้ตามบ้านเรานะคะ แซ่บด้วย ธรรมชาติไม่มีหยูกมียาอะไรนะคะ เกิดตามธรรมชาติเลยนะคะ ถั่วฝักยาว ซื้อเอากำละ 10 บาทดูเว้ย ได้กำบักใหญ่นะคะ สามคน เกิดมากจริงๆ มะระขี้นกขมๆ กรอบๆ อร่อยๆ หอมสะระแหน่ จัดไป อาหารวันนี้จัดมาเพื่อสายดิบโดยเฉพาะนะคะ <laughs> ขอจะได้ลื่นนะคะ เนื้อคาง เนื้อคางสิ
เนี่ยหอกมันเลย หอกนุ่มๆเลย ว่าเออ ข้าวนะ
มาค่ะทุกคน มากินด้วยกันต่อเลยนะคะ เป็นลูกเต๋าเลยนะคะ ผักกาดขาวนะคะ เป็นแตงกวา ผักก็เยอะนะคะวันนี้ ไม่รู้ว่าจะกินอะไรก่อน <laughs> มันเป็นเนื้อ ลูกเต๋า ขอลอง 30 กีบดูนะคะ มา นี่ 30 กีบนะคะ จัดไปเลยนะคะ แจ่วเพี้ยขมๆ รสชาติเจ็บจ๊าบหน่อยนึง ถั่วฝักยาว เป็นแมงนิดนึง ก็ธรรมชาติล้วนๆนะคะ ปลูกกินเอง ไม่ได้ฉีดยานะคะ
กินบ่กิน
ผักกาดขาว
งานที่กินแล้ว
ซอยกินกันสดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ จัดมาเลย สดๆเลยนะคะ คำใหญ่ๆเต็มคำเต็มคำจะย่ำได้ไหมเนี่ย <laughs> จะย่ำได้ไหมเนาะ 30 กีบนี่จะหยาบนิดนึงนะคะ แตงกวานะคะ เอาก็มากินกันต่อเลยนะคะ เนี่ย โอ้เผ็ดแล้วนะคะ <laughs> ก็รู้ ถึงจะขมแต่ใส่พริกเยอะนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ จัดไปเลยนะคะ เผื่อฝั่งนี้ถึงมากเลย มันหอมข้าวก่อน เป็นบัวลพา จัดไป ไม่ให้เสียนะคะ แล้วที่นก เกือบคว่ำ
โอ้ยกินก็ตายหรอกแต่ว่าลองกินโอ้ยกินแล้วข้างหนึ่ง
เนื้อหวานมากเลยนะคะเนื้อเป็นก้อนดีมากเลยค่ะ มี30 กีบ30 กีบได้ไม่เยอะหรอกนะคะ เหลือก็ทำลาบกินนะคะ ทำลาบโรยเลือด รอยเลือดงัวตียังไม่เคยกินเลยนะคะ กินแต่รอยเลือดเป็ดนะคะ ว่าจะลองกินดูลองดูว่าจะเป็นรสชาติยังไงนะคะ เลือดงัว นี่ค่ะ จะเป็นลูกเต๋า รสชาติสุดยอด นะคะ มันจะเป็นตับนะคะ เป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะคะ จะไหลลง <laughs> ตับจะไหลลงไปกองอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ แตงกวา อันนี้จะเป็นหนังกลัวยังไม่ขาดนะคะ เดี๋ยวแซะหนังออกก่อน นะคะ เป็นลูกเต๋าแบบนี้นะคะ คุยเลยค่ะ แตงกวา มาละพี่นก เล็กแต่จิ๋วนะคะ <laughs> เนี่ยถึงจะจิ๋วแต่ คุณภาพเยอะนะคะเนี่ยเป็นแบบเนี้ย อร่อยมากเลยค่ะวันนี้ นะคะ กินคนเดียวไม่หมดหรอกนะคะ ต้องกินกับพี่กบอ้วน เดี๋ยวไปกินหลังไมค์กับพี่กบอ้วนนะคะ คลิปนี้ตีก็คงขอจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ก่อนจะจบกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ตีนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ